เลือดกำเดาไหลกับความเชื่อแบบผิดๆ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเลือดกำเดาไหลนะครับ แล้วก็ความเชื่อผิดๆเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ เลือดกำเดาไหลเนี่ยก็เป็นอาการที่หลายคนก็อาจจะเคยเป็นมาก่อน แม้ส่วนมากจะไม่ใช่อาการที่ร้ายแรงนะครับ ห้ามเลือดสักพักเลือดก็หยุดไหลได้เอง แต่ในบางครั้งเนี่ยเลือดกำเดาไหลอาจจะเป็นอาการอันตรายที่บ่งบอกถึงโรคบางอย่างก็ได้นะครับ เลือดกำเดาไหลคืออะไร ก็คืออาการเส้นเลือดฝอยแตกบริเวณโพรงจมูก ซึ่งเขาแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือเลือดกำเดาไหลจากเส้นเลือดฝอยด้านหน้า กับเลือดกำเดาไหลจากเส้นเลือดฝอยด้านหลัง เลือดกำเดาไหลจากเส้นเลือดฝอยด้านหน้าแตกเนี่ยเป็นประเภทที่พบได้บ่อย และก็ไม่รุนแรง แล้วก็สามารถที่จะหยุดได้เอง แต่ถ้าเกิดจากเส้นเลือดฝอยด้านหลังแตก ตรงนี้จะเกิดเลือดออกรุนแรง และก็มักจะเกิดในผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยที่มีก้อนเนื้องอกบริเวณหลังโพรงจมูกนะครับ สำหรับสาเหตุของเลือดกำเดาไหล ส่วนมากก็เกิดจากการที่เราไปแคะ แกะ เกา ถูกกระแทกบริเวณใบหน้าอย่างรุนแรง นอกจากนี้การเป็นหวัดก็อาจจะทำให้เราเส้นเลือดฝอยบริเวณปลายจมูกเนี่ยเกิดความเปราะบางเสียหาย แล้วก็เกิดเลือดกำเดาไหลได้ ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อความแข็งแรงของเส้นเลือดฝอยบริเวณปีกจมูกก็คือการการที่เราจะต้องรับประทานวิตามินซี และการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เพราะวิตามินซีจะทำหน้าที่ในการซ่อมแซมเส้นเลือดฝอยบริเวณปลายจมูกนะครับ ทีนี้เรามาดูสี่ความเชื่อในเรื่องของเลือดกำเดาไหลกันนะครับ หลายคนคงเคยได้รับข้อมูลที่เขาแชร์ต่อกันมาถึงวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อเลือดกำเดาไหล หรือสัญญาณบอกโรคเมื่อมีอาการนี้ ความเชื่อเหล่านี้จริงหรือไม่ เราลองมาดูกันนะครับ ความเชื่อที่หนึ่งเลือดกำเดาไหลแล้วให้เราเงยหน้าจนกว่าเลือดจะหยุด จริงหรือไม่นะครับ ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับคุณผู้ชม เมื่อเราเงยหน้าขึ้นเลือดกำเดาจะยิ่งไหลลงไปในคอมากขึ้น หากไม่สามารถไอออกมาได้เนี่ยก็อาจจะเกิดการสำลักลงปอดได้นะครับ ฉะนั้นเมื่อเลือดกำเดาไหลควรบีบจมูกแล้วก้มหน้าลงจะช่วยให้เลือดกำเดาหยุดไหลได้นะครับ ความเชื่อที่สอง เลือดกำเดาไหลให้ประคบน้ำแข็ง ความเชื่อนี้จริงบางส่วนนะครับ จริงบางส่วน เนื่องจากการประคบน้ำแข็งต้องประคบในบริเวณที่ถูกต้อง ก็คือเราจะต้องประคบบริเวณเส้นเลือดปลายจมูก แต่บ่อยครั้งส่วนมากเนี่ย มักจะประคบบริเวณหน้าผาก ซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่มีเส้นเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องประคบที่ปลายจมูกนะครับ ความเชื่อที่สาม เลือดกำเดาไหลเป็นประจำแสดงว่าความดันเลือดผิดปกติ ความเชื่อนี้จริงบางส่วนนะครับ สาเหตุของเลือดกำเดาไหลมักเกิดจากความเปราะบางของเส้นเลือดฝอย บริเวณปลายจมูกที่เกิดจากภูมิแพ้ ไข้หวัด หรือการแคะ แกะ เกาจมูก อย่างไรก็ตาม เลือดกำเดาไหลที่เกิดจากความดันเลือดสูงที่ควบคุมโรคได้ไม่ดี ก็เป็นสาเหตุที่พบได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าพบได้ไม่บ่อยนักนะครับ ความเชื่อที่สี่ เลือดกำเดาไหลและมีอาการเจ็บอาจจะเป็นเนื้องอก ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับ เนื้องอกส่วนใหญ่มักอยู่บริเวณหลังโพรงจมูก หากมีเลือดออกจากเนื้องอก มักจะไหลออกจากจมูกทั้งสองข้างเลยนะครับ เลือดจะไหลมากและไหลไม่หยุดจนอาจจะเกิดภาวะช็อกหรือซีดได้ นอกจากนี้คนไข้มักจะมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นคัดจมูก มีน้ำมูก บางรายก็อาจจะมีการเบื่ออาหาร น้ำหนักลด มีไข้ ต่อมน้ำเหลืองที่คอโต เป็นอาการที่พบได้ไม่มาก และแตกต่างจากภาวะเลือดกำเดาไหลจากเส้นเลือดฝอย ที่เลือดจะไหลเพียงเล็กน้อย และก็หยุดได้เอง ทีนี้เลือดกำเดาไหลแบบไหนที่เราจะต้องไปพบแพทย์ หากเลือดกำเดาไหลไม่หยุด หรือมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น คัดจมูก ต่อมน้ำเหลืองที่คอโต เบื่ออาหาร หรือน้ำหนักลด อาการเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณของเนื้องอก บริเวณหลังโพรงจมูกได้ เพราะฉะนั้นรีบไปพบแพทย์นะครับ สำหรับวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อเลือดกำเดาไหลเนี่ยทำยังไง เมื่อเลือดกำเดาไหลให้เราก้มหน้าลง แล้วใช้มือบีบนะครับ ใช้มือบีบบริเวณปีกจมูกทั้งสองข้างประมาณ ห้า นาที วิธีนี้เป็นการห้ามเลือดด้วยการกดบริเวณหลอดเลือดฝอยส่วนปลาย เกล็ดเลือดก็จะมาอุดบริเวณเส้นเลือดฝอย ทำให้เลือดหยุดไหลได้ นอกจากนี้อาจจะใช้น้ำแข็งมาประคบบริเวณสันจมูก หรือปีกจมูกด้วยก็ได้ เพื่อช่วยให้เลือดหยุดไหลเร็วขึ้น ถึงแม้ว่าเลือดกำเดาไหลจะเป็นอาการที่พบได้บ่อย หากเรารู้วิธีการปฐมพยาบาลอย่างถูกต้อง เลือดกำเดาไหลก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่อย่างใดนะครับ แต่หากสังเกตแล้วว่าเลือดกำเดาไหลผิดปกติ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ควรนิ่งนอนใจนะครับ ให้เรารีบมาพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยต่อไป